ค่ะสำหรับคลิปนี้ร้านเพชรพลอยก็จะพามารีวิวเตารีดโรตอนริสตรีมสามแบรนด์แท้อิตาลีขนาดหม้อต้มสามลิตรกันนะคะ วิธีใช้งานให้เปิดฝาเติมน้ำ แล้วเปิดสวิตช์ค่ะ รอ สิบห้า นาทีให้ไฟดับ ก่อนรีดนะคะ อย่าลืมเปิดไอน้ำเพื่อไล่น้ำเดิมออกจากสาย สามารถหมุนวาล์วตัวนั้นเพื่อปรับระดับไอน้ำให้มีความเบาหรือแรงได้ รีดได้สองระบบนะคะ ทั้งแบบไอน้ำและเตาด้านแล้วแต่เนื้อผ้าเลยค่ะ สำหรับเตารีดโรตอนริตัวนี้เหมาะทั้งกับครัวเรือนและร้านซักรีดซักแห้งนะคะ และถ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นสามารถรีดได้ในแนวตั้ง โดยไม่ต้องเอาไปวางบนโต๊ะ ไอน้ำมีคุณสมบัติแรงพอที่จะทำให้ผ้าเรียบไปถึงด้านในค่ะ สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ